สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ เป็นตัว ss1 หน้าไม้ขนาดเล็กนะครับ ตัวสแตนเลสทั้งตัวพร้อมชุดแบริ่งตรงนี้นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองยิงกันดูในร้านระยะประมาณ แปด เมตรนะ วิธีการใช้ง่ายมากเลย กดตรงนี้ ชุบไหลลงมาครับ เสร็จแล้วเอามือเกี่ยวตรงนี้ครับ จับสลิงให้มันอยู่ตรงกลางตรงกลางเท่าๆกัน เกี่ยวลงมาอย่างนี้ ล็อกแก๊ก บีบแล้วยืดแบบนี้นะครับ ต่อไปสามารถใส่กระสุนตรงนี้นะครับ ได้ประมาณ สิบ นัดนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู แต่เราใส่นิดเดียว
ราคา สามพันเก้าร้อย บาท
ชุบชุบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ครับ เป็นการเติมกระสุนลงมาครับ ในรังเพลิง
ส่ง สองร้อย
นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองยิงขวดนะ ระยะ แปด เมตรนะครับในร้านแป๊บหนึ่งนะครับ ดังป้องเลย นี่นี่นี่ ที่รอยที่เล็งโดนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ขวดมันไม่ระเบิด ถ้าเกิดเป็นขวดโซดาก็ระเบิดไปแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูนะว่า ในเซ็ตเขามีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ มีลูกเหล็กเนี่ยครับให้ร้อยนัดนะครับ
ส่งแค่พรุ่งนี้
มีลูกดอกแล้วก็สายสลิงนะครับ ลูกดอกใสๆเนี่ยเนาะแล้วก็สายสลิงอย่างนี้
น่าจะถึงวันอังคารครับ
ให้นะครับ
เขา
ชุดนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ขอบคุณครับ